ขอแผเมตตาหลวงสัตวทั้งปวงมีนานาสัตว์ปีกบินบนฟ้าสัตว์ปูป่าเมนาเย็นสัพเพนาสัตาเวรา อย่าจองเวนสัตตายหรือสัตว์เป็นจองอยู่เย็นสัทธาพรสัพเพทเทวาดาพวกผู้ขาขอวิงวอน โุคขาปาดงดอนทั่วสิงคอนสุขทุกวนันสับเพบุคคาลามานุษยสามารวมกัน ผิดใจโทษมหันอาภัยการมีเมตตาเจ้าเมตทรานีทุกพื้นที่พระสุธาสาพิปุริสา อิทธิยามีทั่วายเจ้ากรรมหรือในเวนขอให้เป็นผู้มีใจสัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่อย่ามีภัยมาราวีสัต เพหรือปีศาจผีพวกขาดอาหารกินพวกนี้น้ำตาลินไม่ได้กินทรมานหรือเป็ดพวกอดข้าวของพ้าเจ้า พิมพิสารพ่อเม่ไม่ได้ทานตามสถานในวัดวา่าโชคดีพระมาลายให้พ่อเม่ทำบุญไปทำบุญส่งไปให้ จึงได้กินอิ่มสมใจทำบุญต้องเร็วไวาทาช้าไปเสียใจเอยทำบุญต้องเร็วไวาถ้า ជាផាឯសៀໃຈអឺ